ครับสวัสดีครับนี่เจใช่ไหมครับแนะนำสถานตัวเช็คซ่อมนะครับ มอเตอร์เครื่องซักผ้านะครับของ เครื่องอบผ้านะครับ Electrolux นะครับ นี่นะครับ ฝาหน้านะ รุ่นนี้นะครับ มีปัญหานะหมุนไม่ลื่นนะครับ ถอดหม้อลมรื้อออก กองอันนี้มีล็อกมีเลิกนะครับ จุดนี้ มือหมุนไม่ลื่นนะไม่ไปเลยนะครับ เดี๋ยวนี้ยึดด้วย4แฉกนะครับ4ตัว5ตัวตัวนี้นะฮะ ใช้ตัวบล็อก ใส่ไขควงหมุนออกนะครับ มีปัญหาหมุนไม่ลื่นนะครับ ขนาดนี้นะครับ มอเตอร์210โวลต์นะครับ ตอนนี้ก็ถอดออกแล้วนะครับน็อต3ตัว2ตัวนี้ออกมัน มอเตอร์มันร้อนมากแล้วก็มีปัญหา น็อตเกลียวเหมือนเกลียวมันตายนะ ขันไม่ออกหัวพังนะครับ ขันจนหัวนี่ไม่ออก นี่ถอดแล้วนะครับ
มันต้องมีครบใช่ไหม อ๋อ
มันร้อนมากไงพี่ละลาย
อืม
เดี๋ยวต้องเคาะออกนะถอดออกแล้วตัวนี้ต้องผ่าออกนะครับ
โอ้
เป็นแบนนะร้อนจัด
อืม ลูกปืน ไปป่ะ
ปืนก็ไม่ไปเดี๋ยวต้องกระเทาะด้านนี้ออกมา
อ๋อ
เดี๋ยวดูก่อนกระเทาะออกเลย มีซ้ายขวาเลยพี่ ฝั่งนี้ก็ลุกมาแล้วนะครับ
นี่มันอยู่ข้างหลังไหมเหรอ หรืออยู่
ก็มีทั้งหน้าทั้งหลังครับ
อ๋อไปหมดเลย
นี่ ครับส่วนมากจะไปหมดเลยพี่แต่ปัญหา คือลูกปืนเสียครับพี่
แข็งใช่ไหม โอ้อืม
ลูกปืนตายนะฝั่งนี้
อืม ซ้ายได้ขวาไม่นั่นเลย
โอเคเดี๋ยวลงมาก่อน
ร้อนไหม
อันนี้ฝั่งนี้นะ ต้องจำฝั่งให้ดีนะ
อืม
<laughs> ประกอบผิดชีวิตเปลี่ยน
โอ้ นี่ตอนหลังพอดูอีกทีดิ
พยายามถ่ายรูปไว้นะครับบางที
อืม เดี๋ยวนี้ดีมีโทรศัพท์ง่ายนะ
แป๊บนึง โอเคตอนนี้ก็จะมี
อืมจัดลำดับนะ
ตัว สปริงแหวนรองนะครับ แหวนรอง ด้านในแล้วก็เหล็กด้านนอกนะครับไฟเบอร์ จะดูเบอร์ลูกปืนกัน เบอร์ลูกปืนก็ไม่ชัดนะ6001หรืออะไรนะฮะ มันจะย้อนแสงนะ เดี๋ยวต้องถอดไปเทียบแล้วกันนะครับเบอร์มันไม่ค่อยชัด
ตอนนี้หยุดแล้วไงตอนนั้นเนี่ยเขาทำให้อะ
โอเคเดี๋ยว ใช้ตัวดูดนะครับ แล้วค่อยหมุนออกนะครับตอนนี้ ร้านเทียบเก่งอยู่แล้วโอเคครับ ไม่แน่ใจ6001แล้วนะครับเดี๋ยวให้พี่เขา เอาอย่างดีมานะพี่ นะโอเคครับนี่ก็ให้เจ้าของเขาเบิกอะไรมาแล้วครับ เป็น NNK มานะครับ เบอร์6001นะครับ โทรศัพท์มันเบอร์วะ เบอร์นะโทรศัพท์เช็ดเล่นนะ อ๋อย้อนแสง โอเคสุดท้ายต้องเปลี่ยน2ตลับเลยนะครับตลับนี้ก็เสีย ตัวลูกยางนี่จะหาอะไรยากแล้วต้องไปร้านไอ้มอเตอร์โดยตรงนะครับ ไม่เป็นไรเปลี่ยนลูกปืนกัน นี่นะครับ โอเค แล้วก็ใส่ก็อัดต่อเข้าไปครับ ถ้าไม่มีไอ้เหล็กหนุนก็ประแจเลื่อนนี่แหละครับง่ายสุดครับ เคาะลองแล้วก็ค้อนเคาะค่อยๆระวังมือจับ ตัวแกนตัวนี้ให้ดีนะครับ อ่ะใส่ไปแล้วนะฮะ ก็เอาจับอย่างนี้นะครับ อย่าไป โดนจุดอื่น ระวัง เดี๋ยวจะต้องกระแทกโอเค อ่ะเดี๋ยวก่อนประกอบก็วัดขดลวดดูก่อนนะครับ การมันหมุนได้ข้างเดียวนะครับ ขาว ขาวเป็นคัมมอนนะรุ่นนี้ กันเหนียว ขาวน้ำเงิน 30 โอห์มนะครับ ขาวแดง ก็คือน้ำเงินกับแดงเป็นทั้งรันเป็นทั้งสตาร์ทได้ ตัวนี้ซ็อกเก็ตขาว ขาวแดง ขาวแดงก็30 โอห์มเท่ากันนะครับ โอเคครับประกบชุดโรเตอร์ตัวนี้กัน นะครับแล้วก็ใส่เข้าหัวมอเตอร์อีกทีนะครับ แล้วก็ประกบทางนี้อีกทีนะครับ คร่าวๆนะครับมือเดียวลำบากหน่อย โอเคครับแล้วก็ประกบหัวมอเตอร์ครับตอนนี้สังเกตนะฮะตรงนี้จะมี2รูน็อตนะครับ มันบังคับนะครับ ใส่ท่าอื่นไม่ได้อยู่แล้วใส่ท่านี้ได้ท่าเดียว เพราะว่าต้องยึดนี่นะครับซ็อกเก็ตนะ อันนี้ก็ขันน็อตเข้าไป โอเคเดี๋ยวขอประกอบแป๊บนึงครับ โอเคครับอัดแน่นแล้วนะครับ มือหมุนดูนะครับลื่นไหม โอเค ลื่นนะครับเดี๋ยวประกอบชุดฝาชุดนี้ก่อน ตัวนี้จะมีล็อกด้านข้างนะครับเดี๋ยวค่อยประกอบไป อาจจะไม่เห็นตอนถอดอาจตอนเห็นตอนประกอบนี่ อ๋อตอนนี้มีแหวนนี่นะ แหวนตรงนี้นะ ใบพัดนะครับ ดันเข้าไปครับ ใส่แหวนนะครับ การยึดตัวโพรงกระรอกนะครับ เบอร์อะไรเบอร์ 10นะ อันนี้เบอร์10ขันเบอร์10ให้แน่นนะครับ จับโพรงกระรอกไว้ด้วยนะเวลาขัน โอเค งานเข้าแล้วเดี๋ยวต้องประกอบนี่ก่อน ชุดดันบูทปิดฝาตรงนี้ก่อนนะครับ ล็อกลูกปืนกันนะครับ ตัวเขียวอยู่ฝั่ง ด้านหน้านะ ตัวไอ้นี่เล็กนี่อยู่ด้านหลัง นั่นไงช่างแมวลืมแล้วไง ถอดแล้วก็ลืมนะบางที ฝั่งพัดไอ้นี่ต้องใส่นี่ เอาไว้ล็อกนะครับไม่ใช่อะไร ล็อกมอเตอร์นั่นแหละ ถอดแล้วก็เหลือเหมือนกัน ตัวนี้ก็ค่อยประกบอีกทีนะครับ ถอดแล้วก็ได้ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็อยู่ฝั่งนี้ เวลาใส่ก็เอียงนี่เข้าไปก่อนนะ เอียงฝั่งธงกระรอกเข้าไปก่อน แล้วก็ค่อยเลื่อนล็อกนะครับ มันจะมีเลื่อนริมล็อกอยู่ ตัวนี้ มันจะสไลด์มาล็อกนะครับ ล็อกด้านหน้านะครับ ใส่แป๊บนึง ส่วนเข้าประมาณนี้นะครับ จะมีลูกศรอยู่นะครับ จะย้อนเข้าร่องนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกัน ตัวนี้ก็ใส่ ไม่เข้าร่องเหมือนกันนะครับ ส่วนนี้ก็ดันให้เข้าล็อกเหมือนกัน สุดท้ายต้องประกบพร้อมกันนะฮะ แล้วก็เอียงไปด้านหลังนะครับ ดันเกลียวจากด้านหลังมาด้านหน้า ต้องเข้าสลักนะครับ จะติด นี่ก็หมุน ตัวด้านหน้าก็หมุนนะครับ นี่นะ มือดันสลักเลยครับ ตัวนี้ก็เหมือนกัน จะมีตัวล็อกอยู่นะครับ เกาะนี่นะครับ ตัวนี้ก็เกาะนี้ โอเค ตัวนี้ก็โยกกลับนะ ต้องใส่ยากอยู่ ต้องเราเอื้อเลยไปด้านในก่อน นี่จะใส่ไม่เข้านะครับ โอเค อย่างอื่นก็ไม่มีปัญหาละ ตัวนี้ก็จะมี ยางประเก็นตรงนี้หายไปอยู่นะครับ ตัวนี้ก็ใส่ตัวนี้ ตัวนี้ต้องดัน แกนประคองมันด้านในนิดนึงนะครับ ใส่เข้า แล้วค่อยกลับมา โอเค ก็กดใส่ท่านี้นะครับ โอเคครับ นี่ก็ให้ได้กึ่งกลางนะครับ จะเบียดตัวนี้หรือเปล่า จริงจะมีประคองอยู่ นั่นก็เกี่ยวสปริงจุดนี้นะครับ แล้วค่อยเสียบซ็อกเก็ตอีกทีครับ โอเคครับ แล้วก็ลองเอามือหมุนดูนะครับ โอเค หมุนทั้งไปทั้งกลับได้แล้วครับ ซ้ายขวาซ้าย ลื่นนะครับ อันนี้ก็เสียบซ็อกเก็ต เมื่อกี้ก็มีเปลี่ยนคาปาจุดนี้ด้วยนะครับ ตัวนี้แปลงไอ้แบบตรงไม่มี ตัวนี้ก็อยู่มุมนี้ แล้วก็เสียบแคป รันสตาร์ทนี่อีกทีนะฮะ โอเคครับนี่ประกอบแล้วนะครับ โอเคเสียบปลั๊กเปิดดู นี่เปิดโปรแกรมไว้แล้วนะครับ โอเคอันนี้นิ่งนะพี่ นี่หมุนตามเข็มนะครับ ถังนะดูถังเป็นหลัก รอกลับอีกด้านก่อน กระแสดูหน่อยมันจะทำงานพร้อมฮีเตอร์นะครับ มอเตอร์แอมหน่อยๆแต่มันจะแอมเยอะกว่าฮีเตอร์ด้วย6 แอมป์นะครับ 6.33 มีมอเตอร์ไม่เท่าไหร่นะมันจะมีฮีเตอร์ด้วย โอเคเราประกอบไม่ดังนะครับ 6.25 อันนี้มันฮีเตอร์ด้วยนะครับตรงนี้ ฮีเตอร์ทำงานด้วย มอเตอร์กินแอมป์หน่อยๆนะครับ 1.5 แอมป์หรือ 1 แอมป์นี่แหละ รอหมุนฝั่งนี้ก่อน หมุนอีกด้านนะครับ กลับอีกด้านนะครับโอเค รอละ หมุนได้สองข้างแล้วครับ หมุนได้แป๊บเดียว กลับมาด้านขวาอีก โอเค โอเครอด ก็ผ่านนะครับซ่อมมอเตอร์รอดแล้ว โอเคครับยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับสวัสดีครับ ก็ยากอยู่นะครับยากอยู่ใช้ความสามารถอยู่ ในการถอดนะครับถอดออกยากมาก